ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วทุกคน ผีเสื้อก็จะเริ่มออกแล้วค่ะ นี่เห็นไหม ผีเสื้อ เดินเข้าป่าก็จะเจอผีเสื้อ ธรรมชาติค่ะ เส้นทางเดินป่าสายนี้ที่ ช่วงเดือนเมษาพฤษภานี่ค่ะ ก็จะเป็นดอกตุง ดอกตุง ดอกตุงสีขาวร่วงหล่นเต็มพื้นเลยทุกคน นี่ไงคะต้นดอกตุง สวยมาก ดอกตุง ช่วง เดือนเมษา พฤษภานี้ดอกตุง ในไต้หวันก็จะเริ่มออกดอกสีขาวสวยงาม ส่วนมากจะ เขตที่เยอะที่สุด ที่เป็น เขตยอดนิยมที่คนมาดูดอกตุงกันก็จะเป็นเขต ที่เราอยู่นี่ค่ะ เขตเหมียวลี่จ้ะ จ้า200 เมตรแล้ว ไปต่อค่ะ <laughs> เพื่อนร่วมทางหมาน้อยหมันโถ วันนี้ดีหน่อยแดดไม่ร้อนทุกคน แดดไม่ร้อนหมันโถก็จะเดินได้สบายนิดนึง นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีต้นหมากด้วยนะ ต้นหมาก ก็หมากก็เหมือนกับหมากต้นหมากที่เมืองไทยเลยนะทุกคน หมากที่บ้านเราก็จะเป็น คนแก่เคี้ยวหมากใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ไต้หวันจะเป็นวัยรุ่นนะ วัยรุ่นจะเคี้ยวหมาก ที่ไต้หวันร้านขายหมากนี่เยอะมาก ขาย เปิดเป็นร้านเลยนะทุกคนร้านข้างทางนะคะ เยอะ แล้วก็จะมีด้วยอันนี้ด้วย มีต้นกล้วย สงสัยจะเป็นสวนชาวบ้าน ต้นกล้วย ตรงนั้นก็จะเป็นต้นส้มโอ นะคะ เราก็จะเดินขึ้นบันไดอีกแล้วค่ะ ทางขึ้นส่วนมากจะเป็นขั้นบันไดค่ะ แต่ว่า เขาทำไว้ดีมากเลยทุกคน ขั้นบันไดก็จะทำ นี่ ประมาณด้วยอิฐแดง เห็นไหมคะ ก็ทำแล้วเดินง่าย สะอาดสะอ้านดีค่ะ ขั้นบันได ต้องเดินระวังค่ะ เดี๋ยวสะดุด Shierliao เป็นเส้นทางเดินป่าสั้นๆนะทุกคน เหมาะสำหรับการออกกำลังกาย เมื่อช่วง 2-3 วันที่แล้วนี้ ไต้หวันนี้มีฝนตก เขตเหนียวนี่มีฝนตก ไม่ค่อยมีแดดก็เลยนี่ค่ะ พื้นดิน จะชื้นนิดนึง ใบไม้ก็ร่วงเต็มเลย ชื้นค่ะ ตอนที่ เรามาเดินนี้คือช่วงบ่ายแล้วนะทุกคนบ่าย 3 โมงเย็นแล้วค่ะ ก็เลยจะ ปกติตั้งแต่เช้าก็ไม่มีแดดอยู่แล้ว พอบ่ายๆอย่างนี้ก็เลย อากาศก็เลยครึ้มไปใหญ่เลยทุกคน ทุกคนเห็นไหมจะให้ดูอะไร นู่นค่ะ ดอกตุง ดอกตุง ช่วงนี้กำลังเริ่มออกดอกสีขาว โอ้ยดูผีเสื้อ ผีเสื้อบิน ตรงดอกตุง ดอกตุงสีขาว ตามทางเดินเขาก็จะทำเก้าอี้ไว้ให้นั่งพักผ่อนด้วยนะ ทำดีค่ะ เป็นเส้นทางเดินเขาที่ไม่ไกลมากนะ เป็นเนินเขาข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านค่ะ หมู่บ้านคน เงียบ ไม่ค่อยมีคนแต่ว่าก็ไม่น่ากลัวนะก็เพราะว่าเรามาเดินบ่อย นี่จ้า เพื่อนร่วมทางขาประจำ เหนื่อยนะลูก 400 เมตรแล้วทุกคน แต่ว่า จะเป็น เดินขึ้นที่ส่วนมากก็เลยหอบ <laughs> ก็เลยเหนื่อยแล้วค่ะ ทางเขาก็จะทำเป็นบันไดทำด้วยอิฐแดงแล้วก็นี่ สงสัยจะเป็นปูนนะปูน ตัวนี้ก็จะมีเก้าอี้พักอีกแล้ว มันโถพักไหมลูก มันโถอยากดื่มน้ำไหมครับ ข้างหน้ามีคน มาเดินเหมือนกันค่ะ ไปมันโถ ไปแม่ เอาไป เอาเลย จ้าจ้าจ้า ไปเลย ไม่เอา ข้างทางก็จะเป็นสวนชาวบ้าน อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไยนะทุกคน ลำไยเริ่มออกดอกแล้ว นี่ค่ะ ลำไย อุ้ย แล้วก็จะมีดอกไม้เห็นไหม ตามเส้นทางเดิน เขาเส้นนี้ก็จะมี ดอกไม้ ก็ถึงที่พักอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดมันก็เลยไม่ร้อนมาก เอาเป็นว่าเราไม่พักดีกว่า ไปจ้า ลงละ ลงบันไดละ ขาลงขั้นบันไดแล้วจ้า ก็ ทางเดินก็จะเป็นสลับกันอย่างนี้นะคน เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง <laughs> ถ้าเป็นทางลงนี่ มันโถก็จะวิ่ง สบายเลยค่ะ เดินเข้าป่านี้สดชื่นจริงๆเลยนะทุกคนนะ ฟังเสียงธรรมชาติ ดู เสียงนก เสียงกระรอก เสียง อะไร หลายๆอย่างอะจ้ะ ฟังเพลินดีมากเลย <laughs> เหนื่อยแล้วครับ ลูกชายอยากกินน้ำแล้วล่ะครับ ไปที่พักข้างหน้าเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้กินไปนะ ระยะทางไม่ไกลค่ะ เลยเอาเขามาด้วย 2 กิโลนี้เขาสามารถเดินได้อยู่ค่ะ ไปกลับก็ประมาณ ชั่วโมงกว่าๆ ถ้าไกลกว่านี้ก็จะไม่พาเขามาด้วยค่ะ เพราะว่า จริงๆแล้วสุนัข เขาเดินเหนื่อยมากก็ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่า หมอบอกถ้าเขาเหนื่อยมากหัวใจเขาจะล้มเหลวค่ะ สงสัย <laughs> ไปแล้ว เดินต่อจ้า เดินต่อลูก ข้างทางก็จะเป็นป่าไผ่ สีเขียวสวยงาม ช่วงนี้ฝนตก เขาก็จะมีใบสีเขียว ไม่รู้ออกหน่อหรือเปล่านะหน่อไม้ช่วงนี้ทุกคน ผีเสื้อเริ่มออกค่ะ พออากาศร้อนผีเสื้อก็จะเยอะมาก เขตนี้ เขาเรียกเป็นเขตผีเสื้อเลยนะ เนี่ยซินจูเนี่ยทุกคน ซินจูเขาบอกเป็นเมืองแห่งลมแล้วก็เป็นเมืองแห่งผีเสื้อ ผีเสื้ออากาศเริ่มจะอุ่นแล้วจะร้อนแล้ว ก็จะมีผีเสื้อ ทางก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะสลับกัน จะมีเป็นหินเก่ามั่ง แล้วก็เป็น ขั้นบันไดอุ้ยกระรอกทุกคนกระรอกตัวใหญ่มาก อ้วนเลย ไปแล้วไปแล้ว ตัวอย่างอ้วนเลย ถ่ายไม่ทัน <laughs> พอแม่บอกกระรอก วิ่งหน้าตั้งเรื่อยวิ่งไปไหน วิ่งจะจับกระรอก กระรอกอยู่บนต้นไม้เหรอลูก กระรอกอยู่บนต้นไม้ครับ เดี๋ยวแม่เจอแล้วนี่ ดูค่ะ ตามทางเดินก็จะมีดอกไม้ ดอกตุงร่วงอีกแล้วจ้ะ เห็นไหม นี่เขาจะร่วง เยอะเลยนะ ไหนต้นอยู่ไหน อ๋อ นี่ค่ะต้นเขาอยู่ตรงนู้นทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวจะให้ดูต้นมันสูงมาก เป็น ต้นไม้ที่เกิดเองตามธรรมชาติในป่าทุกคน ก็จะมีดอกสีขาวเห็นไหม มีดอกสีขาว แล้วก็จะร่วง ออกดอกแป๊บเดียวแล้วก็จะร่วงแล้วสีขาวบานพอบานแล้วก็จะร่วงนะทุกคน ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้เดือนเมษาถึงเดือนพฤษภานี้เป็นฤดูของดอกตุงของในไต้หวันนะคะ ช่วงนี้กำลังเริ่มออกเลยไม่เยอะเท่าไหร่ จ้ะ ต่อเลยครับ ไปต่อจ้าข้างหน้า อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว อีกนิดเดียวก็จะถึงประตู ทางออกที่6นี่ตอนนี้ก็1 กิโลเมตร กับ300 เมตรแล้วทุกคน อีกกี่ร้อยเมตรค่ะ จุดหมายปลายทางเราคืออีก700 เมตร มันโถก็จะได้พักผ่อนดื่มน้ำแล้ว ไปลูกมา นี่เริ่มมีดอกตุงอีกแล้ว เห็นไหม มีแล้วแต่ว่ายังไม่เยอะเท่าไหร่ ไปขั้นบันได บันไดทางขึ้นเดินสบาย วันนี้วันธรรมดาแล้วก็มันเป็นช่วงเย็นๆแล้วทุกคนจะไม่ค่อยมีคน ทางตรงนี้เป็นทาง มันเป็นหิน เป็นปูนสงสัยจะเป็นทางเก่าที่นานแล้วค่ะ เป็นทาง ที่เขาทำนานแล้วแน่เลย ไอ้ที่ทำใหม่นี่สงสัยจะเป็นขั้นบันไดตรงนี้ค่ะ นี่ขั้นบันไดนี้ สงสัยทำขึ้นมาใหม่ นี่จ้า เดินนะลูกใกล้จะถึงแล้วครับ เดินขึ้นบันไดอีกแล้วทุกคน มันโถไม่รอแม่เหรอลูก แสดงว่ามันโถยังไม่เหนื่อยแล้วครับ มันโถยังไม่เหนื่อยแล้วครับ โอ้ย หอบแล้วทุกคน เสียงกระรอกนะ ที่ได้ยินคือเสียงกระรอกนะทุกคน กระรอกเยอะมาก 宝贝不可以妈咪走了，拜拜。1 กิโลเมตรกับ700 เมตรแล้วทุกคน ใกล้แล้วจ้า อุโมงค์ต้นไผ่ทุกคน ดูอุโมงค์ข้างหน้าค่ะ ต้นไผ่ โน้มตัวเข้าหากันเหมือนอุโมงค์เลยทุกคนสวยงามมาก นี่ค่ะ สวยจังเลย เดินเข้ามาตรงนี้ร่มรื่นมาก อุโมงค์ต้นไผ่ สวยเนาะ 1 กิโลเมตรกับอีก900 เมตรแล้วทุกคน ไปจ้า อีก100 เมตรก็จะได้พักผ่อนแล้วจ้ะ ไปลูกมา จะถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหิน โอ้สวยงามทุกคน เห็นไหม เขาทำสวยงาม โอ้ยแล้วก็ ต้องหิน ที่เราเห็น ด้านขวานี้จะเป็น ประตูทางขึ้นเขาลงเขาประตูที่6นะทุกคน ประตูที่6ค่ะ จะขึ้นมาทางนี้ แต่ว่าเราจะเดินไปทางออกที่7จะขึ้นไปข้างบนนะทุกคน แล้วก็ ดูวิวข้างล่างด้วยค่ะ ไปลูกมา เดินไปครับ เดินไปเดินไป นี่ทุกคนดู ขณะที่เราเดินนี่ เห็นไหม สีขาวๆข้างล่างจะเป็น ดอกตุงนะ จริงๆแล้ว ที่เป็นใบสีเขียวๆที่ยังไม่ออกดอกมีสีขาวคือต้นตุงทั้งหมดนะทุกคน เพราะช่วงนี้ เพิ่งจะเข้าเดือนเมษาเขาก็จะเริ่มออกดอก จริงๆแล้วเขาจะประมาณ นี่แหละ ปลายเดือนเมษาเนี่ยนะต้นเดือน พฤษภานี้ทุกคน จะสีขาวเต็มเลยนะภูเขาเนี่ยลูกเนี้ย นี่คือศาลาที่ใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ นี่สิลูกไปทางไปหาแง่แล้วทำไมไปป้าป้าแล้ว มานี่ป้าป้า แล้วก็จะเดินลง ทางเดินเขา Shierliao นี่ เดินง่ายนะทุกคนเหมาะสำหรับครอบครัวนะพาเด็กๆมาเดิน เขาทำบันได เป็นบันได ให้ขึ้นให้ลงหุ้ย ทุกคนมีหน่อไม้ หน่อไม้ นี่เห็นไหม หน่อไม้จริงด้วย โอ้ยหน่อไม้หนึ่งหน่อสองหน่อ สามหน่อ หน่อไม้เกิดข้างทาง เยอะนะทุกคนนู่น เยอะมาก เยอะ แต่ว่าเราไม่เก็บค่ะไปไป นี่เยอะนะนี่อีก โอ้ย นี่ค่ะอีกเห็นไหม หน่อไม้ข้างหน้าก็จะมีดอกตุงสีขาวร่วงตามพื้นอีกแล้วค่ะ นี่ จริงๆแล้วเขายังร่วงไม่เยอะนะทุกคน นี่นะเดี๋ยวเราจะให้ดูลักษณะของดอกเขานะ ก็จะเป็นดอกประมาณนี้เดี๋ยวนะ นี่เอ้ย นี่ค่ะโอ้ย โอ้ยมันกินไม่ได้ลูกนี่ตรงนี้เห็นไหม ดอกตึงเอ้า <laughs> มาน้อยอยาก มันกินไม่ได้ครับนี่คือเราเดินลงจะกลับบ้านนะทุกคนกลับไป ที่จอดรถค่ะ นี่เราเดินลงมาประตูทางลงจากเขาประตูที่7 Shierliao นี้จะมีประตูทางขึ้นเขาลงเขาทั้งหมด7เส้นทางด้วยกันนะคะเดินลงมาค่ะ อุ้ยเจอต้นมะละกอทุกคน อุ้ยมะละกอ เห็นแล้วอยากกินตำส้มตำเด้ พอเราเดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็น ร้านอาหารร้านกาแฟนะทุกคน เห็นไหม จะเป็นร้านกาแฟ นี่เดินลงมาแล้วค่ะ มาถึงข้างล่างแล้ว ทุกคนนี่ดอกอะไรอ่ะดอกสีม่วงสวยจังเลย ว้าว นี่คือดอกอะไรอ่ะสวยมาก เห็นไหม สวยเนาะไม่รู้ดอกอะไรมีผึ้งด้วยโอ้มีผึ้งเยอะเลยลูกว่าถอยมาห่างๆนู่นอีก ต้นหนึ่งอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วนะทุกคนกำลังจะเดินไปที่รถค่ะ นี่ก็จะเป็นสวนชาวบ้าน ดอก ปลูกดอกอะไรสีม่วงสวยจังเลย จ้า นี่คือจะสวนชาวบ้านก็จะเป็นสวนส้มช่วงนี้ไม่มีส้มไม่มีลูกแล้ว